พอยีดอนจะเลี้ยงหัหวายเลพ่อเหยือ่าเกยขึ้นไปเกย์ขึ้นไปนัพิ่น้องเนา่ยม่ีอีกมองกินขาเด้อ จเจลโนูแกะเจียวเจลจะดิ่มตามกินกับนั่นเจลชีฟู้ดอันนี้อันนี้กาขอ้ของเสียบพี่นอ้องหนึ่งเฮดปวกพญดอนได้มาเนาะกู้ยอาหารเสารอะไรพี่นอ้องเติมกำลังก่อนสิออกละสบายดีสบายดีพี่น้องฉี่ออกมายีเล็กฉีออกลายแล้วพี่น,อน้องยิมก็ไม่ยื้อเรื่องก็สะจืดได้เเนี่ยเพราะอยากเห็นหนาสะจืดฉี่ผ้ากัน ออกละออกล่าไม่ละงามพี่น้องไม่ละงามแกมม้มกับใบแล้วมันนี่แม่ละง,งามมีละหัวกันซื่อน้องฟอไปเลี้ยงหัวกัเลุงโผล่เดย์คนเอาว่าเห็นแม่้ละงามไม่ล้านนะอยู่บนข้างคำมีคุณอันนา,นามันบกนนจัก,กวัดตัวจกักขั้นเป็นมันตัวหน่ะดีมสิมาหายชิคนณแล้วว่าขั้นมือบดได้เนาะแต่ว่าชิคุณเอาว่าเห็นล้ายน่ะข้าวเอาถาไปบดได้ระวังเลยมี่เป็นละงามแม่ละเหนียวน้อพี่น้องได้สิไปสอน ต้นไม่ละเหนียวนะชิมิอันฟองไขยนะเชื่อว่าต้นเหนียวต้นเหนียวยังประมาณนี้แหละเนาะไะสิบไปเนาะโอ้กุหลังย่างออกจากบ้านแปดมงพี่น้องไปหอดไปหอดประมาณแปดมุงเคืองแปดม่งนี่จักสีได้หรือบ่เนาะแดดแดดน่ะตอนนี้ผื่นไม่ใช่จื้นไปได้พี่น้องจื้อนแม่มาแนบพี่น้องเด้อมีไม่ใช่จื้นพราะยังพ่วงไดทีมงานนะสาวแหลบ้านหน้าส่าครีมคิวดก เศร้าอ่อนอ,อนละสโซนไม่ยี้อเลืง้งสายลา <c oughs> พี่น้องแนวไซน่ะทั้งขูดทั้งของท่นมาเต็มซองยางหนีบม่าไม่ยี้อเลื้งเลยมันก็ยังไม่ยื้อจืดไโอูยตรงหน้านะ่พี่น้องแม่เก่านะ ฝนบ่มีหางงามนะนฝนตกหลาเขางามปีนเอโอ้ฝนหยโลซานกระตาบ่เนื้กระทายอ้าละเดี๋ยวนี่นะเด็ไปสอนแมงละเนียเออ ผู้ขาน้าปาแก้วงามนะงามทั้ง nhà บอเออเปนลกสอนเ่าเด้อเออแล้วบ่งคูคีบล้วันเด็เอือเจ้าน่ะเนี่ปาแก้วเอือยเด้อแล้โลกสอคนแนวคนว่าไปหาสอนก่อนปาแก้วพี่น้องยางมาตามทางก็เลยพอ เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดผู้ใดพี่น้องดิเฮ็ดไข่เห็นเด้โอ้โหโค้หักเฮ็ดดิมซาลาเอเตี้มเตี้มชุ่มไฟไนดอนกำลังสีขึ้นไปเลี้ยงงูมาเออนี่พั่นนะกำลังหยางขึ้นมาเตี้มเตี้มเตี้มนี่หมาจันจอพก่งงอ พญดอนงวดิมมี่หกตัวงวดจระงวดดิมหอยมีงวดแดงงวดบมนงวเจ้าเดียวเด้พี่น้องงวดองแจ่วงวดิมมีแต่้หกตวนะงมันยังเอ็นประทูม่ใหญ่ขข่าม่นยังมีปีน้องเดีสตรีมสตางค์พเรียนก่อนได้ผนมาเลี้ยงขว้วเออเลี้ยงขวยวละเลี้ยงงวน้อพญดอน สายหลาอลไรพี่น้องครูก็เลยชี้เข่าก็ชี้ดำท่างนะแม่แม่แม<อ>ท่างเกียนตะกี้แล้วนเ,นนเนาะท่างสมัยตุเตปูญะตาญ่ายอะไรเฮ็ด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 พี่น้องเฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดพี่เบื่ออันเดียท่างแต่สมัยปูญาตาญ่ายแต่ไม่่เลี้ยงท่านหลกิดนะแม่เกิดละท่านหลเกิดตะกี้มันฉีกเขียบกุญี่ป์พี่น้องมือนข้าวเคลื่ยายออกให้รถสามาธิเอาไปมาได้เนาะคล้ายคล้ายๆโอูโมงนี่พี่น้อง อุโมงปลาทั้งปลาสองขางกับสิเป็นปลาแบบนี้เนาะเพื่อสีห่อนะพี่น้องที่วันนี้วันนี้ไปเก็บเพชรนะยางก็มันสี่สิบนาทีเนาะกออนนึงอาจทายอด้จากทินจะทานอันนี้พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นต้นกระบอกใหญ่ใหญ่ชุดได้แถบนี้ดิ่มนะอันเตดิ่มเกิดมาดิ่มกระเฮ็ดเลยเนาะกระบอกนี้เพราะมันเป็นทางไป ทางไปท้ามมิกทางไปเลี้ยงงัวเลี้ยงคว้ยนี่เนาะพี่น้องพญーดอนไปเลี้ยงงูอ่ะเลยนี่น้องพอเหื่อเหื่อขึ้นไปเปล่าเหื่อขึ้นไปน้อพี่น้องเนาะนี่เล่นไปอย่างเอ็นปะทูนตอนนี้กลับมาหอนน้าพี่น้องเนาะกระเดี้ยวสิหายที่มันสอนเบื่องวัสดีได้หรือบ่เนาะขณะนี้กับพญ่ปานท่องกำลังสอนน้าพี่น้องมันขี่รถมาตาหลัง <c ười> เันขี่ขาดยางได้นี่เนาะชัตเตรียมไปไม่เปน็นไอ้พอนะ่ะเตรีย่ยมนี่เนาะฮู้ป่าหรือแมงนั่น,นมันหลุนกันบาทับอิซถ้าปานชิดยอย้อีวัเนาะเห็นได้ว่แม่จะจืร์ก็ต้องถือของก็ถือขู่มาเตรียมซองยางบ่เมือ่อแม่เขาจะเข้ามเขาจะหวเขาจะสอนใช่ไหมมันหลุนกันบาทับอิซเนะ <ś> าะบาตแหลกแหงมันใช้ใช

ปลาคอ,คอพี่น้องไม,มีเพียงเลยเด็ยอออปลาคอตัวดึงป้าพี่น้องซองแมรุใช่เพื่อนตั้งนี่พวกโจมตีแล้วเนาะว่าท่าอีสได้ปลาได้ปลาคอปลาลูกคอกตัวนึง่งฮาเต้ถต้มดินด้ะสิได้บ่เนาะ นายดอกมันทังหั้งหนลงดอยังใช่วางูีเพียนไหไใช่ใช่ปลาดุกคอตัวนึ่งปลาคาโตบ่อยมีประมาตาเพียนเเออเรียกมเนียเรียกมเนียเดปลาดุกคอ นีนน้องเด็ปลาลูกคอกตัวนึ่งูบาทบาดละตัย้อมมนเด็พี่น้องเขาบงฟเยบปานกับมเียจืดน่าชเป็นได้ขึ้นเลยบ่ได้ได้มีอยู่นะแม่อาม่าแม่แม่ไป่น่ามีเลื้องสอนนี่ลีหวายอะเอาขึ้นมาท่องอีกนกกรลามาเห็นวิญนาณกอนคือมีเดียวมันดีนเนาะ Đây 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 đây. Pa mát ơi à. bông cả. Chám <laughs> để mình mát tay Giờ bị nó pa mát nè, pa mát lư pa phang cái ơn nà, sẽ ơn pa cát. Chà lạ, nè. Tô Đây đây đây. Chuyện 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 tô. Đây đây. Sám tô. Thế chám để. nó sẽ ổng mượi rồi nè. Đây đây đây, cứ Đây mấy ông nghe. là tô, đây đây. เดียแม่เดียอ้าใช่เนี่ยแม่มือเข้าไปบิรงก่อนหาโตแม่เอาสิอโตนี่คือมันดีนะจนจนะตีนเทโตโอ้อันนี้ไดได้โอ้แม่นะเดพี่น้องเด็ดป้อมมัดเดปรอมัดเดประมัอาใช้ของเป็นตะไดอีบว์ันทองเนาะปันทอง thông dâm ti mãi nhỏ Má kìm bắn iman Cần văn up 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 Úp, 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 úp up ai up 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 ai up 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 rồi up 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 up

มีเลื้ยงกับมีจือดได้ไหมมีเลื้ยงกับมีจือดสตีมเฮาหัวล่สตีมเฮาหัวแล้วหูเสียงสตีมเฮ <c ười> านะ <c ười> ม่ก็เจาอันฟักเียเพื่อนเอ้ไปอีรูหนะ เตรียมสาำรอบแล้วซ้ำรลอบแล้วเตรีมไลนะจี้น้าจน้าจี้อู้เต็มอัญะเลยนี่เจะขี้เงา แยกเตอรเลยแซว,วนี่เตอร์หนึ่งต่างแยงไงเตอรหนึ่นงไม่จืดเฮ็ดแล้วไม่จืดไ <c ười> ม่จืดเฮ็ดแล้วไม่จืดใจเฮ็ดแล้ว ตัวเล่ะจูนี่ก็ดีมันยุบยาบยุบยาบอยู่โอ้ยเพิ่นเห็นปลาลูกเ่าเลยเดียมเพิ่นรำร้าย มาแล้มาแล้ขึ้นแล้วมาเด้อมาบ่แม่แล้วมันมันเต็มแยงแล้วพี่น้องนี่นี่เต็มแยงเต็มแยงเต็มแยงหลายอ้าพู่น่ะอัญญอยู่เห็นบ่น่ะมีเียงเาลนีมีอยู่มั้งตักเต่าตักเต่าลูกข้างหลังนี่ตักเต่านะพี่น้องกินแล้วอันีแ่มี็จว่ามนอยู่บ่ดดดโอ้ยดสิจมาดูดิดิสิจเบิ่งดิ แยกว้ามาเลยนะลูกนี่แม่แม่แค่แม่ไม่ขี้สีแม่ขี้สีงม่ขี้สีพี่น้องกินบ่ได้กินแต่แม่ก้าอเตาเฮยเพี้ยนน่ะนะเอาอยมันเหี้ยเอาไปละีวามาลูกเอาขูเรียปากปามี่ัวใหญ่ปาขว้า้ไปเก่งเด้พี่น้องน้องนานน้องนาน้อง หลางเงียงแหละหลางเงียงแล้วมันบ่มีพี่น้องเอ้ยมันบ่มีหลางเงียงแล้วตอนนี้เนาะมาเมย์ชิงยังมาตัางเครื่องสโมพี่น้องเฮ็ดเฟิงพี่น้องเฮ็ดเฟิร์งใช่ไหมตามแค้มท่าไงไหนี่ยแม่ให้ผ์งคมบ่หวานหวานแบบเจือชิ่มด้ยเจือเอ้ยเมื่อกี้หวานอะไรเนี่ยเจือมาชิ่มดู ชิ่นด้วยเชียววานพี่น้องเป็นไงคมก้นน้ำยืดเป็นม,มุมวอมก,กินแก้วไม่รู้สัอส้ออสรุปผลงานพี่น้องอู้ได้ประมาดประมาณชิฟตัวแหละมันโบมีเนาะก็เป็นกระเตามะเขียพี่น้องในเรื่องปิดมาแต่กุกดีเพี้ยนแต,ต่ว่าน,นี้เนาะ ก็เลยม,มาเก็บเมื่อนี้เนี่ยมาเขียบนั่งไนพี่น้องตาตีกับคักนะกําลังมัวมัไม่หนึ่งไงเนาะมืออื่นกับพอดีซุกมาเขียวฟังไทยเนอะเอินว่าน้อยนาพี่น้องป้าจิฉิบวงไว้ก,กินมืออ่อนเนาะเส่เสแบบมันหว,วานมาเขียบมาเขียบนั่งตอนนี้กับมาหอเทืาเม็นเชียร์พอนแล้พี่น้องฮอนแต่แดนนะ ปไปบ่ได้ซ้ําพี่น้องเอ้ยคือว่าน้อหาอยู่หากินก็มีมือได้มืได้พอยายดอนก็ลุงโฟไปเลี้ยงหัวเพิ่นว่าสิเพิ่นเห็นเห็นหลายน่ะสงสัยเห็นปลาลคอกเนาะไปแล้วแล้วเขาจะสอนเอาก่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยบ่ได้เนาะพราะปลคอกขาสอนหมดแล้วอันก็หมดเลยเนาะได้ปลามัดห10ตพี่น้องเอ้ยสําหรับมื้อนี้เอาไว้ซํานี้ทุกคนอร่อยไปพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดี